สวัสดีครับ ข้างหลังนี่ก็มี Xpeng P7 กำลังรออยู่นะ แล้วก็ด้วยจริงอ่ะผมอยากจะ test ขับ range test นะครับ test ระยะทางขับ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกับ 120 แล้วทุกทีผมก็จะขับตอนมันถนนมันแห้งอ่ะ แล้วช่วงนี้มันฝนตกเยอะนะ เป็นไรไม่รู้ ตอนนี้เป็นหน้าฝนที่เมืองที่นอร์เวย์ <laughs> แล้วก็แต่ว่าผมก็ว่าโอเคช่างมันเราต้องขับเพราะว่าเนี่ยตอนนี้รถมันมี 90%แบตเตอรี่อะเราจะปล่อยให้มันอยู่ในโรงรถไม่ได้เราต้องขับ แล้วก็ผมก็ว่าเออทำไมโอเค เราขับก็หน่อยเราลองขับดูว่ามันเป็นยังไงตอนฝนตกนะแล้วก็จริงๆที่เรา test ตอนนี้อ่ะมันก็จะคล้ายๆมันจะเป็นยังไงตอนหน้าหนาวประมาณนั้นอ่ะเพราะว่าก็ที่คุณได้เห็นนะถ้าเราขับถนนเปียกนะconsumption หรือว่ามันจะต้องมันเพิ่มพลังงานขึ้นประมาณ 20%นะโอเคฮะโอ้โหวันนี้จะฝนตกเยอะแต่ว่าเนี่ยถ้าเราจะ unlock นะ เปิดรถนะ โอ้โห โอ้โหผมชอบ โอ้มันกระพริบไฟมันกระพริบมันกระพริบใส่เราฮัลโหล สวัสดีครับ จะไปแอ่วก่อน <laughs> ไปแอ่วป่ะ <laughs> เลิศไหม เออ มันไม่มีความหมายเลยแต่ว่าผมว่ามันเลิศว่ะ <laughs> เออทำไมรถคันอื่นมันทำอย่างนี้ไม่ได้อ่ะเออเฮ้ยหยุดได้แล้วเออโอเค ไม่หยุดหรอก โอเค แต่ว่าเนี่ยวันนี้นะ ฝนตก บางที่นี่จะฝนตกหนักนะทางเหนือ โอเค แล้วก็เนี่ย ถ้าเราชาร์จถึง 90%นะ มันก็จะมี 430 กิโลเมตร เมื่อวานผมชาร์จถึง 90%มันก็เป็นเหมือนกันเป๊ะเลย เป๊ะเลย 430 แล้วผมก็ได้ขับเยอะนะนะ ระหว่างนั้นนะขับไวด้วยอ่ะ <laughs> ก็แปลว่าอันนี้อ่ะมันไม่ใช่เป็น GOM มันไม่ปรับหรอกมันจะเป็นเหมือนเทสลานะมันจะเท่ากันเป๊ะเลย 1 กิโลเมตร มันไม่ได้เหมือนคันอื่นที่ใช้ GOM นะแต่ถ้าเราไปหา NEDC ก็จะได้ 500 กิโลเมตร ที่เมือง Thai มันน่าจะเป็นอันนี้นะ 500นะเพราะว่าเมือง Thai มันอากาศดีกว่ามันร้อนกว่าที่นอร์เวย์ แล้วก็ผมก็จะขับไปทางเหนือนะ จนถึงเหลือประมาณ 250 กิโลเมตร แล้วก็ต้องกลับมาที่นี่แล้วนั่นนะประมาณนั้นนะแล้วก็ผมก็จะพยายามขับเร็วนะ ขับเกิน limit เหมือนทุกครั้งเลยนะ แต่ว่าคราวนี้ผมไม่ใช่จะขับเป๊ะ 90 หรือว่า 120 แค่จะขับธรรมดาขับไปที่ไฮเวย์นะแล้วก็ฝนก็ตกแล้วนะแล้วโอเค โอเค ตอนนี้มันอยู่ที่ Sport Mode เราจะไม่ใช้ Sport Mode วันนี้นะ เราจะใช้เออเดี๋ยวนะคุณก็คงจะสังเกตเมื่อวานนะ เบอร์เนี่ยมันเมื่อวานมันจะอยู่ประมาณ 200ว่า22 ถึง 25 ประมาณนั้นน่ะก็เป็นอันเนี้ยเป็นวัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะหรือว่ากิโลวัตต์ต่อ100กิโลเมตร แต่ว่าเราไม่ใช้ sport mode นะ มันอาจจะเปลืองไฟฟ้า เราไม่รู้ว่า sport mode มันทำอะไรกับ ทุกอย่างอะ all wheel drive แล้วนะมัน sport mode มันอาจจะล็อกให้มันเป็น all wheel drive แต่ว่าถ้าเราใช้ eco mode มันอาจจะใช้แค่มอเตอร์ข้างหน้าหรือว่าข้างหลังหรือว่ายังไงไม่รู้นะ เราก็จะเปลี่ยนเป็น อันนี้เป็น eco mode เนี่ยตอนนี้มันจะเขียนว่า eco นั่นนะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะ reset trip แล้วเราก็จะเริ่มขับแล้ว ตอนนี้เราก็เริ่มขับแล้วนะ แล้วก็ผมก็จะให้ดูคุณดูนะว่าเราก็ขับตาม รถคันอื่นเนี่ยนะประมาณ100 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ แล้ว มันใช้ 30 กิโลเมตรแล้วเนี่ย 31 กิโลเมตรแต่เราขับแค่อันนี้ต้องดูนี่สำคัญเนี่ย 19 เราได้ขับ 19 กิโลเมตร แล้วมันใช้ไปตั้ง 30 กิโลเมตรนะมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยคันนี้อ่ะฮะโอเคโอเคโอเค เราเจอ e-tron แล้ว อันนี้ก็เป็น e-tron แล้วเนี่ย โอ้ มันใช้ไฟฟ้าเยอะมากเลยคันนี้อ่ะ ไม่รู้เป็นไรทำไมมันไม่ใช่เป็น SUV นะ มันไม่น่าจะใช้ไฟฟ้าเยอะขนาดนี้อ่ะเออ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะลองเรายังไม่ได้มีโอกาสขับเร็วนะเนี่ย อันนี้มันมีคนขับแช่เลนเนี่ยเดี๋ยวเราต้องขับไปทางเหนือนิดหน่อย แล้วก็จะได้ขับเร็ว แล้วก็ถนนก็ไม่ค่อยเปียกนะเราต้องทดลองเลยนะ ว่ามันเป็นยังไงนะ Let's check the weight of the car. Okay, front axle. Whoop, ooh. 1040, 1020. Okay, 120. Whole weight of the car. 2160. All right. Alles gut. ตอนนี้เราอยู่ที่ฮาร์มาแล้วนะ เราเพิ่งจะกลับรถนะ ตอนนี้กำลังจะกลับไปออสโลนะ แล้วก็ เรา ได้ใช้เกือบ 200 กิโลเมตรนะ range นะ แล้วก็เราขับได้แค่ 124 กิโลเมตรเนี่ย แต่ว่าจริงๆผมได้กะแล้วนะ ผมเช็คดูว่าทริปอันนี้มันน่าจะผิดไป 2%แปลว่าเราต้องบวกประมาณ 2%มันก็เป็น 126 กิโลเมตร หรือว่าประมาณนั้นมั้ง แล้วก็โอเค เราก็จะพยายามขับไปกลับไป เราคงจะกลับไปที่Circle K นะ แล้วก็จะลองชาร์จนะ เพราะผมจะต้องคำนวณว่ามันเป็นยังไงกันแน่เนี่ยกับคันนี้อ่ะเราไม่รู้อะไรเลย เราไม่รู้ว่าใช้ไฟฟ้าเท่าไหร่ อันนี้ก็ 227 นี่มันเป็นช่วงนี้เราต้องเช็คอีกทีหนึ่งทั้งทริปเลยอ่ะ แล้วก็ถนนนะ มันไม่ได้เปียกมากนะ มันไม่ได้เปียกเท่าวันนั้นที่วันเมื่อวันซืนที่เรา test Mini มันจะมีบางที่ที่มันเปียกเหมือนอย่างนี้ แต่ว่าบางที่มันก็แห้งหน่อยนะ ก็แปลว่ามันไม่ได้แย่มาก แต่มันก็ใช้ไฟฟ้าเยอะ <laughs> เราใกล้จะถึงออสโลนะ แล้วก็ที่นี่ก็ฝนตกหนักเลย บางที่นี่ก็แห้งแล้วนะ แล้วบางที่ก็ ตกหนักอย่างนี้เลยนะ ถนนเปียก แล้วก็โอ้เราใช้ไฟฟ้าเยอะนะ เดี๋ยวผมต้องเช็คอีกทีหนึ่งตอนเราไปถึงนะ แล้วก็จะบวกลบคูณหารทุกอย่าง จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง โอเคโอ้ ก็ติดกี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้บ่าย 2แล้วนะ รถมันเริ่มเยอะขึ้นแล้ว โอเคเรากลับมาที่ออสโล ตอนแรกผมไปที่ Circle K แล้วก็Type 2 ที่นั่นไม่ว่างเลย ผมก็มาที่นี่ที่ห้าง Bryn Center แทน แล้วก็มาชาร์จที่นี่นะ แล้วก็ ตอนแรกนะผมมาที่นี่ผมก็เริ่มชาร์จแป๊บเดียว แล้วก็มันมีเทสลาคันหนึ่งมาจอดไกลไกลมากเลยนะ และไม่รู้ทำไมมาจอดที่นี่เพราะว่ามันมีที่ว่างที่อื่นหลายที่นะ มันจะมาจอดใกล้เราทำไม แล้วผมก็เห็นรถมันก็ ไม่อยากจะจอดใกล้กว่านี้เออย้ายย้ายดีกว่าย้ายดีกว่า แต่ว่าเพราะฉะนั้นน่ะ ผมก็ได้ชาร์จนิดหน่อย แต่ว่าตอนเรากลับมาที่นี่นะ เรามี 73 กิโลเมตร แล้วก็กว่าผมจะได้ถ่ายมันก็เป็น 74 แต่ว่าโอเค อ่ะเราเหลือ 73 เราเริ่ม 430 แปลว่าเราใช้ 357 กิโลเมตรนะ แล้วก็ทริปมันก็บอกว่าเราขับ 246 กิโลเมตร แต่ว่าจริงๆมันผมว่ามันผิดนิดหน่อย มันน่าจะเป็นประมาณ 250 แล้วก็โอเคกะ 250 นะ เราขับ 250 แต่ว่าเราใช้ 357 แปลว่ามันเป็น 1.43 ที่เราต้องคูณนะที่ เพราะเราใช้เท่าไหร่วันนี้อ่ะ แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่ามันเป็นเท่าไหร่วัตต์เอาต่อกิโลเมตร แล้วก็ผมก็ทดลองชาร์จที่นี่นะ เราเริ่มที่ 74 แล้วก็ชาร์จนานเลยนะเนี่ย จนถึงเราแล้วก็หยุดตอนเรามี 133แปลว่าเราบวก 59 กิโลเมตร แล้วก็ เราก็ดูใน report นะจาก Fortum เนี่ยมันบอกว่า charger มันส่งไป 9.7 กิโลวัตต์ hour แล้วผมก็รู้ว่าตอนเราชาร์จรถนะมันจะมี heat loss มันจะมีความร้อนออกมานิดหน่อย มันจะเป็นประมาณ 10%ก็แปลว่าเราต้องหักไป 10%ก็ที่มันเข้าในแบตเตอรี่มันน่าจะเป็น 8.7 กิโลวัตต์ hour และตอนนี้ถ้าเรารู้ 8.7 นะเราก็หาร 59 กิโลเมตรที่เราเพิ่ม ตอนเราชาร์จนะกลายเป็น 1 กิโลเมตรใน display เนี่ยนะ มันน่าจะเป็น 147 วัตต์ hour ต่อกิโลเมตร มันไม่ใช่เป็น 169 เหมือนที่ผมคิดเมื่อวาน เพราะว่า ตอนนี้ถ้ามันเป็น 147นะผมกะว่า แบตเตอรี่ net capacity มันน่าจะเป็นประมาณ 70 กิโลวัตต์ hour ไม่ใช่ 8 80.9 ที่ Xpeng เขาบอกว่า 80.9 เนี่ยนะ มันเป็น net capacity ผมก็ว่าเออจริงเหรอที่จริงไม่ใช่ มันไม่ใช่หรอก8 10.9 มันน่าจะเป็น gross capacity มันน่าจะเป็นแบตเตอรี่ทั้งแบตเตอรี่ทุกอย่าง แล้วก็ถ้าเราหัก buffer หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย zero เอ้ยอะไรกันแล้วนะ braking protection นะ ที่เราสามารถที่จะใช้มันน่าจะเป็น 70 กิโลวัตต์ hour ที่ผมได้ คำนวณเนี่ยนะตอนนี้อ่ะ แล้วก็แปลว่าที่จริงคันนี้อ่ะมันไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเยอะเหมือนที่ผมคิดตอนแรก มันแค่ เรา ไม่รู้อ่ะ เราไม่รู้จักรถนะใช่ไหมแล้วก็ถ้าเรากลับไปดูนะว่า วันนี้อ่ะที่เราขับไปโน่นนะไปกลับเนี่ยนะมันใช้ไฟฟ้าเท่าไหร่เฉลี่ย มันกลายเป็น 210 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร และ 210 เนี่ยนะมันดีมากนะ เพราะว่าถนนเปียก แล้วก็ เราขับเร็วด้วยนะ คุณก็เห็นนะ ผมก็พยายามจะขับ103แล้วมันจะเป็นประมาณ100 125 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนเรามีโอกาสนะ แล้วก็อันนี้มันถนนเปียกนะ ถ้าคุณให้เห็นวิดีโอที่ผ่านมากับมินิอ่ะมันเป็นยังไงอ่ะ ก็แปลว่า อันนี้นะ ดีมากเลย มันผมคิด ผิดตั้งแต่แรก ตอนแรกคิดว่านั่นแหละก็ แล้วก็ผมกะแล้วนะว่าถ้าผมใช้โมเดล3ขับไปเหมือนกันเปี๊ยบนะ แล้วก็กลับมา มันน่าจะเป็นประมาณ 200 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะมั้งประมาณนั้นนะอาจจะเป็น 210 แล้วนะ ก็แปลว่าคันนี้อ่ะมันใช้ไฟฟ้าน้อยเท่า เทสลาเลย ดีมากคันนี้อ่ะ ดีมากเลยนะ แล้วก็ ผมก็สังเกตอีกอย่างนะ ตอนนี้เรากำลังชาร์จนะ แล้วก็มันก็บอกว่าเราดูดเราได้กระแส 15 แอมป์แล้วก็โวลต์มันอยู่ที่ประมาณ 408เนี่ยนะ แล้วมันบอกว่าเรารับ ประมาณ 6 กิโลวัตต์ มันไม่ใช่นะเนี่ย เพราะว่าตอนแรกผมก็เชื่อนะ แต่ว่าผมเพิ่งจะดูบังเอิญไปดูใน report ของ Grønn Kontakt ที่ผมชาร์จเมื่อวานนะ ว่า Grønn Kontakt มันรู้ว่าเราชาร์จนานแค่ไหน แล้วมันก็กะแล้วว่าเราชาร์จ มันความเร็วเฉลี่ยนะมันเป็น 9.8 กิโลวัตต์ แล้วมันก็แปลว่ามันไม่จริงหรอกที่มันบอกว่า 6 กิโลวัตต์เนี่ยแปลว่า มันเป็น bug ในซอฟต์แวร์ Xpeng นี่มันไม่รู้ว่าเราชาร์จ 3 เฟส 400 โวลต์ก็จริงเราต้องคูณกับ 1.73 อันเนี้ยมันจะกลายเป็นประมาณ 8 หรือว่า 9 กิโลวัตต์ที่เรารับตอนนี้อ่ะ แล้วก็ เนี่ยนะก็แปลว่าถ้าจริงเราเดินทางไปได้นะไปแอ่วอ่ะแต่ว่ามันก็ต้อง <laughs> แต่ว่าทุกทีที่เราจะจอดชาร์จเนี่ยเราต้องชาร์จนานมากนะเราต้องชาร์จแบบ 4-5 ชั่วโมงแล้วนะ <laughs> ต้อง chill ต้องทำอะไรไม่รู้นะ แต่ว่าเราไม่มีเวลาใช่เวลามันหมดแล้วเนี่ยเราต้องเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้อง test ระยะทางอะไรหลายอย่าง แต่ว่าก็ตอนนี้ก็ผมก็รู้สึกว่ารู้เยอะขึ้นนะเกี่ยวกับรถคันนี้อ่ะเพิ่งจะใช้เวลาแค่ 2 วันก็ต้อง พยายาม test ทุกอย่างนั่นนะ ก็ ดี มันใช้ไฟฟ้าน้อย ถ้าใช้ที่เมือง Thai นี่มันจะใช้ไฟฟ้าน้อย มันจะใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า MG แน่นอนเลยผมกะแล้วมันต้องเป็นอย่างนั้นนะ โอเค นั้นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ